สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับโต้งปุ๊บปั๊บออนทัวร์นะครับคลิปนี้ครับก็จะพาทุกท่านนะครับมาอัปเดตนะครับคุณปู่ บี สี่ นั่นเองนะครับ บี สี่ นั่นเองว่าตอนนี้จัดทรงไปถึงไหนกันแล้วนะครับ ไปดูกันครับ
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me.
พามพามพามนะครับตอนนี้คุณปู่ บี สี่ ก็ยัง อยู่เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเห็นไหมมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับล้อนั่นเองนะครับล้อคือตอนนี้จัดทรงก่อนนะครับคือเจ้าของรถนะครับเห็นคุณปู่ บี หนึ่ง แล้วแล้วก็โทรกลับมาหาผมนะครับว่าคุณโต้ง ออยากให้คุณโต้งจัดทรงนะครับเอาตามใจคุณโต้งเลยนะจะได้อะไรอะไรเดี๋ยวพี่เป็นทุนเองนะครับแต่ว่าจะทำอะไรก็แจ้งพี่ก่อนว่ามันราคาเท่าไหร่อะไรยังไงนะแล้วก็พี่ชอบไม่ชอบก็ค่อยว่ากันเสนอมาก่อนนะโอเคเลยผมชอบอย่างนี้มากเลยนะครับเพราะว่าลูกค้า บางบางท่านผมก็หาโจทย์ไม่ได้ไงว่าลูกค้าอยากได้อะไรบ้างนะครับแต่ว่าคันนี้พี่บอกว่าเอาตามสไตล์โต้งเลยแต่ แต่งยังไงก็ได้อย่าให้เหมือน บี หนึ่ง นะครับอย่าให้เหมือนคุณปู่ บี หนึ่ง นะครับ ก็โอเคนะครับไม่ให้เหมือนฉีกไปอีกทางนึงนะแต่ว่าตอนนี้ก็ออกคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าคันนี้ผมดูแล้วว่าจะเป็นสไตล์แบบ อ่าแกพี่จะได้ rack หลังคาผมก็จะทำเป็นแบบ cross นะครับเป็น cross คันคัน บี หนึ่ง มันจะเป็นแบบออฟโรดไปเลยไงแต่คันนี้จะเป็นแบบ cross ไม่ยกนะ ใส่ล้อเรียบร้อยแล้วครับเห็นไหม สวยๆเลยนะครับล้อคันนี้ ล้อเป็นสองสองห้านะครับคันนี้เป็นยางดันลอปใส่แม็กเรียบร้อยแม็กสวยมากนะครับนี่ ลูกค้าให้ผมหาล้อเลยเลยผมก็หาจัดให้ไม่มีปัญหานะครับ ล้อกิบกิบเลยนะครับสองหนึ่งห้าไอ้สองสองห้านะ ล้อเป็นสองสองห้าเจ็ดสิบ สองสองห้าเจ็ดสิบ อาร์ สิบห้านะครับแล้วก็ ยางปีสองพันยี่สิบสองชัดเจนนะครับยางใหม่กิฟเป็นยางดันลอปนะครับ นี่ ล้อออฟเท่าไหร่ไม่รู้ยี่สิบมั้งนะครับไม่ติดไม่ยื่นนะครับเลี้ยวไม่ติดไม่ยื่นยางเป็น เอ ที นะ เนี่ยมันจะพอดีซุ้มเป๊ะๆเลยนะครับพอดีซุ้มด้านหลังเนี่ยพอดีซุ้มประตูสไลด์เปิดได้นะประตูสไลด์เปิดได้แล้วก็ไม่ติดไม่ต้องยกนะครับไม่ต้องยกเพราะว่ารถโดยรวมแล้วเดิมๆรถเขามันก็สูงพอๆกับ Prerunner แล้วนะช่วงช่วง ground clearance เนี่ยนะครับ คันนี้คันนี้ผมจะทำสี เหมือนกับคุณยายเขียวอ่าอย่างนี้เหมือนคันนี้นะครับนี่เห็นไหม นี่ครับ สีจะเหมือนคันนี้ นี่ออกเขียวๆเงาๆหน่อยนะอาจจะไม่เห็น คือ เป็นสไตล์ cross rally นะผมจะทำคันนั้นเป็น cross rally นี่ เป็นเขียวๆเงาๆอย่างเงี้ยครับ โอ้ย้อนแสง เนี่ยเนี่ยเนี่ย เห็นไหมครับ เขียว metallic อะนะครับ เขาเรียกอะไร olive green olive นะครับ เป็นสี green olive นี่นะครับก็อย่างสีสีที่พาไปดูเมื่อกี้นะครับแต่ตอนนี้ก็จัดทรงนะครับเดี๋ยวก็เดี๋ยว ผมกำลัง ทำไมผมยังไม่ทำช่วงล่างนะครับ นะผมบอกอย่างนี้นะ คันนี้เห็นเห็นจอดนานใช่ไหมผมยังไม่ทำช่วงล่างเพราะอะไรผมจัดทรงก่อนนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งคือนี่ครับ ชายล่างเขาเนี่ยมันยังดีอยู่นะ ชายล่างทั้งซ้ายและขวาเลยมันยังดีอยู่ผมก็เลยว่าเดี๋ยวให้ช่าง ดามนี้ก่อนมือเปื้อนมาก <laughs> ดามดามดามไอช่องแท่นขึ้นลิฟต์ก่อนนะครับไม่งั้นเดี๋ยว ใส่ขึ้นลิฟต์ไปแล้วเนี่ยบุบนะครับบุบบุบบุบแน่นอนนะครับบุบแน่นอน ก็เลยดามก่อนดีกว่านะครับแล้วก็พอดีช่วงระหว่างนี้ผมก็เลยหาลงหาล้อใส่ นะหาล้อจัดทรงอะไรใส่มัน มันเกิดมาคู่กันเลยนะล้อตัวนี้นะครับ เห็นไหม สวยมากนะสวยมาก เนี่ยผม ไม่ได้อวยตัวเองนะครับ <laughs> แต่ว่าแต่ละคันแต่ละสไตล์เนี่ยผมจะจะหาล้อที่มัน match กันนะครับไม่ใช่ว่าเอาล้อแบบ อะไรก็ได้มาใส่มันก็ไม่เหมือนไม่สวยนะครับคนนี้คุณปู่ บี สาม ใกล้แล้วนะ ไม่ได้ใกล้แล้วสิก็เดี๋ยวจัดทรงอาจจะต้องตี ผมว่าจะทำอย่างนี้ลูกค้าอยากได้ roll bar เอ้ยได้ rack หลังคาใช่ไหมผมก็จะวิ่ง rack หลังคาอย่างนี้ เอ่อปกติแล้วเนี่ย บัดดี้เราเนี่ยมันจะหลังคามันจะมาสุดแค่ตรงนี้ใช่ไหม rack หลังคา ผมว่าจะทำสุดมาเลยปั๊บตรงนี้นะ แล้วก็ทำโล roll bar มันลงมาตรงนี้ ลงมาตรงนี้แล้วก็มาจับตรงนี้นะครับจะเป็นสไตล์ cross หน่อยนะสไตล์ cross cross ก็ประมาณนี้มาจับเข้ากับเสาเก่งนี้นะครับเสาเก่งซ้ายขวา มันก็จะได้ดูดีขึ้นมาหน่อยนะครับเป็นเป็น cross country นะเป็นสไตล์ cross ก็ดูดีนะครับใส่กันโคลนแดงยางกันโคลนสีแดงนะ ต้องขออภัยนะครับสำหรับข้ามือมันเปื้อนหน่อยนะครับพอดีทำงานนะ <laughs> ซ่อมรถนะครับแล้วก็กันชนอาจจะได้ตีขึ้นมาใหม่นะครับ บางทีอาจจะทำเป็นยื่นออกมาแล้วก็ทำเสาขึ้นไปเลยนะครับเสาขึ้นไปเลยเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวจะลองออกแบบในในวาดรูปออกแบบดูก่อนนะครับผมก็ยังไม่รู้ว่าจะออกมายังไงนะ เพราะ ลูกค้าให้โจทย์มาว่า คันนี้ลูกค้าสไลด์มาจากระยองนะครับมาจากระยองนะคุณปู่ บี สี่ เนี่ยมาจากระยองแล้วก็ให้โจทย์ให้โจทย์ผมมาว่า คุณโต้งทำยังไงก็ได้ตามสไตล์คุณโต้งเลยแต่งตามสไตล์คุณโต้งเลยนะครับแต่ห้ามเหมือน บี หนึ่ง นะ นะครับให้มันเป็น step ไปนะครับแต่ออกจากสำนักนี้แหละนะครับออกจากสำนักคุณโต้งแต่ห้ามเหมือนคุณปู่ บี หนึ่ง นะ แต่ต้องมีเอกลักษณ์ของคุณโต้งนะอะไรประมาณนี้ <laughs> โอ้โหให้โจทย์ผมมานะครับแต่ก็ไม่ยากนะครับเดี๋ยวตอนนี้ก็ให้เวลาคิดอยู่ผมก็กำลังคิดอยู่ว่าเป็นสไตล์สไตล์ไหนแต่ สีได้แล้วนะครับสีได้แล้วก็อย่างอย่างที่เมื่อกี้เอาให้ดูนะครับเหมือนคุณยายเขียวนะครับแต่ว่าก็ เอ่อดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าสีตั้งต้นสีมาแล้วเราก็จะทำยังไงถึงจะแต่งเป็นแมทกับสีตัวนั้นไปประมาณนี้นะครับอัปเดตนะครับอัปเดตคุณปู่ บี สี่ นะครับ บี สี่ อย่างอย่างล้อเนี่ยก็เป็นสไตล์ออฟโรดแน่นอนนะครับเป็นสไตล์ cross แต่ถ้าถ้าเป็นอย่างคุณปู่ บี สอง เนี่ยก็จะเป็นสไตล์แบบคลาสสิกคลาสสิกนะคลาสสิกนะครับ นี่เห็นไหมหาล้อแต่สไตล์ต้องถามลูกค้าก่อนว่าลูกค้าชอบสไตล์ไหนไงเบื้องต้นนะครับเบื้องต้น ถ้าบอก ลูกค้าบอกว่าชอบแบบ บี หนึ่ง นั่นแหละครับแต่ว่าไม่อยากให้เหมือน บี หนึ่ง ผมก็โอเคได้แต่ยางตัวนี้ลงตัวนะครับเป็นเป็นข้อมูลเบื้องต้นนะสองสองห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบห้า ไม่ติดนะครับสวยด้วยยาง เอ ที นะครับยาง เอ ที ตัวนี้ นะครับเป็นดันลอปนะ เอ ที เอส นะครับเป็น เอ ที กึ่งกึ่งนะครับ ยาง ยางกึ่งนะครับยาง เอ ที ก็นิ่มนุ่มนวลนะครับดันลอปตัวนี้ถือว่าโอเคเลยนะ อารมณ์อะไรก็มามาครบแล้วแหละเกือบครบแล้วแหละครับตอนนี้มาครบแล้วแหละไม่ใช่ไม่เกือบนะครับเต็มเลย มาอยู่ด้านในนะครับครบแล้วแหละแต่ว่า อ่าเนี่ยครบหมดแล้วนะครับ ก็ ต้องดามนี่ก่อนนะครับดามดามตัว ขึ้นลิฟต์เสร็จแล้วก็ค่อยเอาใส่นะครับค่อยค่อยค่อยไปทำช่วงล่างนะครับจัดทรงจัดอะไรก่อนบางทีอาจจะขับไป เอ่อใส่โลบง roll bar อะไรให้มันเสร็จก่อนเนาะจัดทรงให้มันเรียบร้อยก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยทำอีกทีหนึ่งนะครับบันไดข้างอะไรอย่างเงี้ย นะ ผมต้องนั่งออกแบบอีกทีหนึ่งอะนะครับก็วันอาทิตย์พรุ่งนี้เดี๋ยวนั่งออกแบบกันอีกทีหนึ่งว่ามันจะสวยงามขนาดไหนครับคุณปู บี สี่ นะครับให้โจทย์มาอย่างนี้นี่ครับอย่างอย่างตัวนี้จะเป็นตัวอย่างสำหรับท่านใดที่มีรถอยู่แล้วนะครับท่านใดมีรถอยู่แล้วอยากให้ผมทำอยากให้มันบิวให้ทำช่วงล่างทำเครื่องยนต์นะตกแต่งอะไรต่างๆ ก็ ติดต่อผมมาได้นะครับศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สอง สอง เก้า เจ็ด สี่ สี่นะครับอย่างคันนี้นะครับก็คุณพี่นะครับไว้วางใจผมผมก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับสไลด์มาให้เลยนะแล้วก็เห็น ผลงานตอนแรกว่าทำ ทำเฉพาะช่วงล่าง กับเครื่องยนต์นะ ตอนนี้เปลี่ยนใจแล้วนะครับเห็นคุณปู่ทีหนึ่งออกมาเอ้ยคุณคุณปู่ บี หนึ่ง นะครับคุณปู่ บี หนึ่ง ออกมา ก็โทรมาหาผมเลยว่า ตามสไตล์คุณโต้งเลยนะแต่งเต็มที่นะครับแต่งเต็มที่เดี๋ยวพี่เป็นทุนให้แล้วก็ จะแต่งอะไรก็แจ้งพี่ก่อนนะไม่ใช่ว่าจะใส่เลยอะไรอย่างเงี้ยก็ถูกต้องครับต้องแจ้งก่อนนะครับเพราะว่าต้องแจ้งคนจ่ายตังค์นะครับ <laughs> นะประตูมาแล้วนะครับประตูผมได้แล้วคันนี้ได้ประตูไฟฟ้านี่แกบอกไม่เอาประตูโชว์ขาอ่อนผมก็ได้ประตูมาแล้ว แล้วแล้ว rare item ด้วยนะลืมบอกไปนี่ เห็นไหม isuzu L อี แอล เอฟ สองห้าศูนย์ มันมีลงท้ายตัวนี้ด้วย custom นี่เป็นยังไง นี่ครับมันมีตัวนี้ custom นะครับ custom ญี่ปุ่นแท้ๆนะ นำเข้าแท้ๆนะครับประตูนอกแท้ๆ นะครับ เป็น เค อาร์ บางๆ แล้วแล้วแล้วมันแตกมันแตกต่างกันยังไงอ่ะกับประตูขาอ่อนนี่ครับ มันมีผ้าครับมันเป็นเบาะนี่ครับแผงข้างเป็นผ้านะครับสวยๆมีลายไฟฟ้านะครับกระจกประตูไฟฟ้านะ มีผ้านะครับมีผ้า Rare item อีกแล้วครับผม ได้มาหนึ่งคู่พอดีครับ นี่ของ rare item นะครับ บางๆเลย คู่กันเลยครับ มีผ้าอย่างนี้ไม่ธรรมดานะครับ หายากนะครับ เนี่ย ญี่ปุ่นนำเข้าแท้ๆเลยครับ ญี่ปุ่นแท้ๆกานะครับแท้ๆกา เป็นยังไง หายากนะครับ แต่ก็ยังหาได้นะ หายากแต่ยังหาได้ ท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามผมได้นะครับ ของ rare ๆต่างๆเนี่ยของลูกเล่นลูกเล่นอุบลยังมีเหลือเยอะนะครับ อุบลยังเหลือเยอะนะ ผมบอกกันตรงๆนะครับ นะมัน มันเพิ่งเริ่มมาแต่ว่าผมเก็บไว้กันเยอะนะครับ ในอุบลผมบอกช่วงกลุ่มเชียงกกเชียงกงอะไรต่างๆ ผมบอกให้เก็บไว้เยอะอยู่นะครับนะสำหรับคุณปู่ บี สี่ นะครับ คลิปเบื้องต้นกันละกันนะ คลิปนี้ก็จบแล้วนะครับ จบไปนะ คลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย